สองสาม กินเป็ดโปดิ
ไอ้บ้าวะ
เดี๋ยวดูดูครับดูดูโอ้โห
สวัสดีครับผมมาพบกับปีเตอร์ฝรั่งเซนเจนอีกครั้งนะครับแล้ววันนี้เราจะมาทำอะไรเฮ้ยมาทำอะไรมึง
วันนี้เราจะมาแข่งกินแตงโมนะครับ เกมแข่งกินแตงโมกติกาคือใครกินแตงโมได้เร็วกว่ากันเป็นผู้ชนะนะครับสำหรับของรางวัลชนะก็คือ iPhone
ไอ้สัตว์เนี่ย โทรศัพท์กูเว้ย
เงินหนึ่งพันบาทนะครับ
หนึ่งพันปาเนี่ยตังกูเมืองกานี่ควายเนี่ย
อ่าเอาเอารางวัลวางไว้ตรงนี้
นั้นนั้นถาถาผมชนะจะได้อะไรเว้ยจะได้ตังของผมคืนใช่ไหมควาย่
อ๋อ ใช แต่ว่าสำหรับคนแพ้นะครับมีบทลงโทษนะครับ บทลงโทษของเราเดี๋ยวไว้ท้ายคลิปอ่า
ลงโทษอะไรเว้ยบอกก่อน
เอ้ยเดี๋ยวท้ายคลิปค่อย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 บอกอ่าเก็บไว้ให้ลุ้นกัน
อ่า เดี๋ยวเราต้องมี
อ่ะเดี๋ยวเราจะแบ่งกินกันเป็นเอ่อทีละชิ้นไหม
ทีละชิ้นก็ได้หมด
โอเค
Okay.
เนี่ยเถาหูดูของมึงเนี่ย ผมมีเม็ดเพียบเลย
เฮ้ยเหมือนกันแหละเนี่ย
เนี่ยกินชิ้นนี้ก่อนเอ้ยเอาเม็ดออกก่อน อันนี้ตายได้ไหมไม่เป็นไร พร้อมสิ
ผิดกติกาไม่ได้เอาเม็ดออก
เออเออเอาเม็ดออกเอ้ยดูสวัสดีครับ
อ่ะ โอ้
เออเนี่ยพร้อมก็บอกเนี่ย
โอเคหนึ่ง
จะพูดสิเนี่ย
ไม่ได้ฮะ
รออยู่ อีเหี้ยเนี่ยหนึ่ง
โอเคหนึ่งสองสาม
หมด
โอ้โห ไม่นับไม่นับฟาว ปลาแบบนี้ปลาแบบนี้ฟาว แบบนี้ฟาวครับเดี๋ยวดู
น้ำเครียดเลย
เดี๋ยวดูดูครับดูดูโอ้โหไม่ได้ไม่ได้อย่างนี้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ฟาวฟาวปรับแพ้นะครับ โอเค
น้ำโคตรเยอะเลย
ครั้งที่หนึ่งนะครับ
เออ
ผมผม
ครั้งที่หนึ่งเนี่ยแพ้ขอ
ผมผมชนะ ผมชนะ
ชนะยังไงดูสิ
โกงนะครับโกงถือว่าเราถือว่าปรับแพ้นะครับ ปรับแพ้นะครับโกงถือว่าแพ้นะครับ
แพ้อะไร อ่า
โอเค แพ้หนึ่งครั้งผมชนะหนึ่งครั้งละ ต่อไปชิ้นที่สองนะครับ
ยังไงนี่ขี้โกงแล้วไอ้สัตว์ ขี้โกงเรียกว่า
<laughs> มีหลักฐานผมมีหลักฐานอยู่
หลักฐานหลักฐานอะไรเอ้ย
อ่ะ ครั้งที่สอง เริ่มได้ครับ หมดแล้วครับ
Okay.
หมดแล้วครับ หมดครับ
เดี๋ยวอ้วก
ครั้งที่สองผมไม่ได้แล้วครับ โอเคครับ ครั้งที่สามเราไม่ต้องกินแล้วนะครับ
อ่ะ ไม่ไม่ต้องกินยังไง
เพราะเราชนะสองครั้งแล้ว
ไม่ใช่เนี่ยผมก็หนึ่งมึงก็มึงหนึ่งเนี่ยวนวนอ่ะอ่ะเอาอันนี้สุดท้าย
อ่ะได้ได้ได้
แพ้เลยชนะอ่ะเดี๋ยว
ได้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 
รอก่อนรอก่อน เฮ้ยดูดู
ไม่ไม่
โอเค
โอเค
three
อ่ะเดี๋ยวเรามาดูผลกันนะครับ
ดูผลอะไรเนี่ย
คือเขาไม่ได้กินจริงๆนะครับวันนี้เขาเขาโดนปรับแพ้นะครับคุณยอมรับไหมครับ
ยอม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 เนี่ย
Okay.
จะไม่ยอมได้ยังไงโอ้โหมันเยอะเนี่ยไม่เข้าจมูกเต็มเนี่ย
อันนี้เงิน อันนี้เงินรางวัลเป็นของผมนะครับวันนี้ อ่าสำหรับคนแพ้นะครับมีบทลงโทษนะครับคือ
ลงโทษอันนี้ลงโทษอยู่แล้วไอ้สัตว์
ไม่ใช่ไม่ใช่แพ้ต้องมีบทลงโทษคือ กินเป็ดโป่นะ
ไอ้บ้าวะ ใครจะกินได้เว้ย
อันนี้อันนี้หลอกอันนี้หลอกนะครับอันนี้หลอกอันนี้หลอกอ่า
เอ้ย อ่ะอ่ะมา
อันนี้หลอกก่อนอ่ะอันนี้เราลงก่อน บทลงโทษของเราก็คือกินพริกนะคร
พัริกอะไรวะ
บ
โอ้
กินเลยกินเลยกินเลยครับ
ไม่ไม่กี่เม็ดเนี่ยบอกก่อนต้องกินกี่เม็ด
หมดเลยหมดเลย
หมดอะไรวะไอ้บ้าไอ้ควายเนี่ยดูสิบเม็ดเนี่ย
อ้าวกิน
กี่เม็ด
กินกี่เม็ดกินกินกินได้กี่เม็ดอ่ะกินได้กี่เม็ด
โถ นี่พริกโซนเนี่ยเป็นเพไอ้สัตว์
กินได้กี่เม็ดกินได้กี่เม็ดอ่ะอ่ะอ่ะ
เอาเม็ดเดียวพอ
สองเม็ดอ่ะสองเม็ดสองเม็ด
สองเม็ดเนี่ยไอ
<laughs> สองเม็ดเพราะว่าเราแพ้
โอเคครับ ก็ต้องยอม น้องก็ชนะ
สองเม็ดนะครับ
สองเม็ดไอ้บ้าเหรอเม็ดเดียว
ก็แพ้หนึ่งเม็ดโกงหนึ่งเม็ดเป็นเป็นสองเม็ดรวมกันได้สองเม็ด <laughs> รู้สึกยังไงบ้างครับ
แม่เดียวพอมันเผ็ดชิบหายเลยเนี่ยพริกสดเลย
ไม่ได้เม็ดหนึ่งอีกเม็ดหนึ่งเม็ดหนึ่ง
อ่า
อ่ะเม็ดนี้อ่ะเม็ดนี้
แม่นี้ทำไมเนี่ยทำไมมึงต้องเลือกอ่าเอาอ่ะ เอาแม่นี้ดีกว่าเนี่ย
เอาเม็ดนี้เอาเม็ดนี้ไม่ได้ไม่ได้เอาเม็ดนี้ เป็นไงบ้างครับความรู้สึก <laughs> ความรู้สึกของการโกง ผลของการโกงนะครับ
เออ
ฝากช่องหน่อยฝากช่องหน่อย
ถ้าชอบวิดีโอนี้อย่าลืม subscribe อะไรอีกนะมึงพูดไม่ได้ไอ้เพจชิบหายเลย
ถ้าชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกด
อ่า
ไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ
อ่า ครับผมพบกันใหม่ในวิดีโอต่อไปสวัสดีครับขอบคุณครับ
ลาไปก่อนครับ ขอบคุณครับ